จุติใหม่มหาเทพเฉินเทียนตอนที่3นี่มันหมิงมันดูอันตรายนะเข้าไปในแหวนฉันซะโอเคค่ะนี่คือศพที่ตายบนบัลลังก์สินะเอ๊ะร่างกายฉันมันขยับไม่ได้
ข้ารอมาเป็นพันปี แต่แกเป็นแค่ผู้ฝึกตนที่อ่อนแอที่สุดเท่าที่ข้าเคยเจอมาเลย
แกจะทำอะไรนะ
แทบจะไม่มีใครเลยที่รอดจากน้ำมือของข้าได้
แกอยากจะได้ร่างกายฉันไปทำอะไรกันแกจะได้เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายข้าแกควรจะรู้สึกเป็นเกียรตินะฉัน ไม่อยากจะตายที่นี่พลังของมันแข็งแกร่งมากแม้กระทั่งพลังแค่นิดหน่อยของมันฉันก็รู้สึกว่ามันแข็งแกร่งมากแต่พลังพระเอกทำงาน
อะไรกัน พลังวิญญาณนี่มันแข็งแกร่งมาก นี่มันวัวทะเลวิญญาณนี่ เจ้ามันก็แค่ผู้ฝึกตนนี่ แต่ทำไมแกถึงมีหัวทะเลวิญญาณกันล่ะ บ้าจริง
มันไม่มีโอกาสที่จะยึดร่างกายฉันแล้วสินะขอดูหน่อยละกันขอดูตัวตนที่แท้จริงของแกหน่อยเถอะ เป็น ครับจุติใหม่มหาเทพเฉินเทียนสำหรับใครที่อยากรับชมตอนใหม่ๆก็สามารถรับชมได้ที่เพจอยากแปลแต่ติดเรียนนะครับช่องทางการสนับสนุนนะครับนาดินอาบู 0806486572 ช่อง YouTube Mr. Nadir Channel ขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย